สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Nissan x-trail เครื่องยนต์ สองจุดห้า เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันเจ็ด ค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะ รถกว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยนะคะ คันนี้ดาวน์ สองหมื่น บาทนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ เดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นค่ะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถ SUV สภาพสวยๆนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ กว้างนั่งสบายเลยนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ค่ะ เครื่องแรงขับดีขับมันมากๆเลยนะคะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ ขนของได้เยอะค่ะ เบาะหนังสีครีมสวยมากๆเลยค่ะ อันนี้มีสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ สปอยเลอร์หลังค่ะ บอดี้สวยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดงานให้อีกทีนึงนะคะ รถยังไม่ได้เก็บงานเลยค่ะ ดาว สองหมื่น บาทนะคะ รายละเอียดการจัดไฟแนนซ์เพิ่มเติมโทรปรึกษาได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Nissan x-trail เครื่องยนต์ สองจุดห้า เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันเจ็ด ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ